สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเวลาผ่านไปเร็วมากนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องหลักสูตร Shoot for Life ของสนามยิงปืน จี ที Shooting Center เอาเดือนมกราคมก่อนครับ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เรามีหลักสูตร Home Defense รุ่นที่หนึ่ง ในวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคม เรารับได้เพียง สิบห้า ท่าน ก็มีผู้สมัครเต็มแล้วครับ ตั้งแต่ก่อนสิ้นปี จะพบกันอีกรอบหนึ่งในรุ่นที่สอง
ตบด้านหลัง
วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ถ้าท่านสนใจก็รีบสมัครกันเข้ามานะครับ ก่อนที่จะพลาดโอกาส เป็นคอร์สที่ใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันและสามารถนำเอามาใช้งานได้จริงนะครับ
เริ่มบรรจุ เช็คเคลียร์
เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลทั้งต่อตัวท่านเองและต่อคนที่ท่านรักต่อครอบครัวของท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงคอร์ส Combat Shotgun วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มกราคม ช่วงปลายเดือนนี้แหละครับ ทำไมต้อง Combat Shotgun หรือปืนลูกซองระบบต่อสู้ ในขณะนี้ท่านจะพบว่าปืนลูกซองกำลังมาแรงนะครับ ถูกนำเอามาใช้ในหลากหลายรูปแบบ และก็มีคำถามว่าทำไมต้องเป็นปืนลูกซอง ในคลิปนี้จะมีคำตอบครับ ในคอร์สปืนลูกซองของเราเรียน สอง วัน เสาร์อาทิตย์ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบห้า ช่วงเช้าจะเป็นเรื่องของทฤษฎีเกี่ยวกับปืนเกี่ยวกับกระสุน ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับ และช่วงบ่ายก็จะลงภาคสนาม ส่วนวันอาทิตย์จะเป็นปฏิบัติภาคสนามทั้งวันครับ ตั้งแต่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ท่านจะได้เรียนรู้แท็กติกการยิงปืนลูกซองหลากหลายรูปแบบ มีคำถามด้วยกัน สาม คำถามหลักๆ ก็คือทำไมต้องลูกซอง สอง ทำไมต้องเรียนยิงปืนลูกซอง สาม ทำไมต้องเรียนที่ จี ที Shooting Center เรามาดูหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับคำถามแรกกันก่อน ปืนลูกซองที่วางอยู่ตรงหน้าผมขณะนี้รวมทั้งปืนสั้นอีกหนึ่งกระบอก โดยส่วนตัวผมเองแล้วเมื่ออยู่บ้านเราใช้ปืนลูกซองเป็นอาวุธหลัก ปืนสั้นเป็นเพียง backup ครับ ทำไม เหตุผลก็คือในระยะ สามสิบ เมตรลงมา ถือเป็นอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของปืนลูกซอง ปืนสั้นไม่มีทางสู้ได้หรอกครับ ปืนสั้น เก้า มม กระสุน เก้า มม หนึ่ง นัด น้ำหนักหัวกระสุนก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกรน นั่นคือกระสุนมาตรฐาน หรือ หนึ่งร้อยสิบห้า เกรน กระสุน เก้า มม ความเร็วต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ฟุตต่อวินาที ในขณะที่กระสุนปืนลูกซองแบบ เอส จี หรือ Double O Buck หรือลูกเก้าที่เราเรียก หนึ่ง นัดออกไป เก้า เม็ด แต่ละเม็ดมีความเร็วโดยเฉลี่ยเมื่อยิงจากลำกล้องประมาณ สิบแปด นิ้ว หนึ่งพันสองร้อย ฟุตต่อวินาที เท่าเท่ากับ เก้า มม แต่ หนึ่ง นัดออกไป เก้า เม็ด เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะถูกเป้าหมายก็มีสูงขึ้น ถ้าท่านมีปืนลูกซอง ห้า นัด ยิงซ้ำๆๆๆออกไป ห้า นัด เก้า ห้า สี่สิบห้า เท่ากับ สี่สิบห้า เม็ดนะครับ แต่ละเม็ดโดนเข้าไปนี่มีสิทธิ์ตายได้นะครับ เพราะขนาด เอส จี หรือ Double O Buck เนี่ย จุดสามสอง นิ้วนะครับ หน้าตัดเล็กกว่า เก้า มม จุดศูนย์สาม นิ้วเท่านั้นเอง เก้า มม คือจุดสาม ห้าห้า ไอ้นี่คือจุดสามสองศูนย์ เล็กกว่ากันนิดเดียวครับแต่มากกว่ากันถึงเก้าเท่า ยิ่งคู่ต่อสู้หรือฝ่ายตรงข้ามหลบอยู่ในหลังที่กำบังเนี่ยโผล่มาช่วงแขนช่วงอะไรสักนิดนึงเนี่ยเก้ามมต้องใช้เวลาในการเล็งยิงนะแต่ลูกซองซัดเปรี้ยงเข้าไปครับ pattern ของมันจะ curve โดนแค่เม็ดเดียวนี้ก็ออกอาการแล้วครับประเด็นถัดมาก็คือกระสุนลูกซองเนี่ยเกินระยะสังหารออกไปแล้วเนี่ยมันจะหมดอานุภาพอย่างรวดเร็วไม่เตลิดเปิดเปิงไปทำร้ายคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในขณะที่กระสุนเก้ามมจุดสี่ห้า จุดสามแปด หรือจุดสามห้าเจ็ด ระยะอันตรายในมุมสามสิบสามองศาเนี่ยไปได้ถึงไกลไปได้ไกลถึงเกือบสองกิโลนะฮะ แทนที่จะป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน กลับไปโดนคนที่ไม่เกี่ยวข้อง คดีตามมานะ ปืนลูกซองกระบอกเดียวเนี่ย สามารถจะใช้กระสุนได้อย่างหลากหลายขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ขึ้นอยู่กับรูปแบบของเป้าหมาย อย่างผมเอง ผมใช้กระสุน ที่ติดบ้านนะ เบอร์เจ็ดครึ่งสำหรับยิงสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษและอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของผมต่อสัตว์เลี้ยงของผมถัดมาก็เป็น กระสุนแบบ บี บี อานุภาพสูงขึ้นกว่าเบอร์เจ็ดครึ่ง ในระยะใกล้ๆนี่ยิงคนตายนะครับ ผมก็ยังมีลูก โฟบัคหรือลูกยี่สิบเจ็ดเม็ดสำหรับการต่อสู้ขั้นฉกรรจ์นะตูมออกไปนี่ยี่สิบเจ็ดเม็ดสามเท่าของลูก เอส จี แล้วก็มีลูก เอส จี อยู่ด้วยหรือลูกเก้า ปืนลูกซองกระบอกเดียวเนี่ยสามารถที่จะใช้กระสุนได้อย่างหลากหลายขึ้นอยู่กับเป้าหมายขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ ประเด็นถัดมาก็คือ ผมเลือกใช้ปืนลูกซองระบบ pump action ทำไมผมใช้ลูกซองระบบ pump action อันที่หนึ่งคือประหยัดสอง เสียงของมัน ข่มขวัญครับ สมมติว่ามีคนร้ายเข้ามาในบ้านผมเนี่ย เสียงขึ้นลำของปืนลูกซองระบบ pump action นี้มันข่มขวัญนะครับบอกให้รู้แล้วว่า กูเอามึงแน่นะ ซึ่งมันอาจจะไม่จำเป็นต้องยิงก็ได้ แต่เป็นรูปแบบของการป้องปรามมีปืนอาจจะไม่ต้องยิงก็ได้นะครับถ้าเรารู้หลักจิตวิทยาการต่อสู้ถ้าไม่บ้าซะจนเกินไปเนี่ยนะผมได้ยินเสียงขึ้นลำปืนลูกซองเนี่ยครับผมถอยหนีแล้วครับผมไม่กล้าไปแลกหรอกเพราะปืนลูกซองได้ชื่อว่าเป็นปืนปราบนักเลงปืน เร็วแค่ไหนแม่นแค่ไหนตายกันมาเสียนักต่อนักแล้วครับด้วย ปืนลูกซอง นี่คือเหตุผลหลักๆที่ว่าทำไมปืนลูกซองเราจึงใช้เป็นปืนหลักในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินภายในเคหสถานภายในเลือกสวนไร่นา คำถามต่อมาก็คือ ทำไมต้องเรียนไปยิงปืนลูกซอง บางคนพูดว่าปืนลูกซองยิงเมื่อไหร่ก็ถูก ยิงเมื่อไหร่ก็ตาย ไม่จริงหรอกครับ ถ้าคุณไม่รู้จักหลักการของมัน ไม่รู้จัก pattern ไม่รู้จักระยะหวังผล มันจะไม่ยิงเมื่อไหร่ก็ถูก ยิงเมื่อไหร่ก็ตายเสมอไปหรอก แต่ถ้าคุณเรียนรู้หลักการของเขา รู้เรื่อง pattern ของเขา รู้เรื่องความลึกของสายลูกปลาย หรือเรื่องอานุภาพของเม็ดลูกปลาย ยิงเมื่อไหร่ก็ถูก ยิงเมื่อไหร่ก็ตาย จะยิงเอาตาย หรือจะยิงเพื่อสั่งสอน เลือกเอาได้เลยครับ ที่สำคัญอาวุธปืนมันเป็นอาวุธโดยสภาพ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น หมายถึงการสูญเสียชีวิตและเลือดเนื้อ สูญเสียอิสรภาพ สูญเสียทรัพย์สินเงินทอง พลาดพลั้งขึ้นมานี่ เยอะต่อเยอะครับ ที่เกิดการสูญเสียขึ้น กับคนในครอบครัวกับตัวของท่านเองด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะอยู่กับอาวุธ เราจะใช้อาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินได้อย่างปลอดภัย เราต้องเรียนรู้เรื่องของอาวุธครับ เรื่องกฎความปลอดภัย เรื่องรูปแบบ วิธีการใช้ วิธีการพึงระวัง การเรียนที่ถูกต้อง ท่านจะได้รับการถ่ายทอดจากครูฝึกได้อย่างถูกต้อง โดยไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก ประเด็นถัดมาก็คือปืนลูกซองเป็นปืนที่มีแรง recoil คม ดุดันหนักหน่วง ถ้ายิงปืนลูกซองไม่ถูกวิธี มักจะเกิดการเข็ดขยาด บางคนได้รับบาดเจ็บ เกิดความแหยง เกิดความกลัวไปตลอดทั้งชีวิตเลย แต่ถ้าเรียนได้ถูกต้อง ครูฝึกเขาจะมีการวิธีแนะนำวิธีการต่างๆ ที่จะสอนให้ท่านได้อย่างถูกต้อง เพื่อรับมือกับแรง recoil ที่คมและดุดัน ผู้หญิงตัวเล็กๆครับ สูง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบสี่ กิโลกรัมเนี่ย สามารถยิงปืนลูกซองได้อย่างสบายๆเลยครับ ในขณะเดียวกัน ผู้ชายตัวใหญ่ๆ ที่ยิงลูกซองไม่ถูกวิธี บางคนถึงขนาดเข็ดขยาด กลายเป็น bad impression ไปเลย คำถามที่ สาม ก็คือทำไมต้องต้องที่ จี ที Shooting Center เหตุผลก็คืออันแรกที่นี่คือสถาบันฝึกอบรมยิงปืน การที่เราจะประกาศตัวเป็นสถาบันฝึกอบรมยิงปืนได้นี้ เราต้องมีความมั่นใจนะครับ เราต้องมีคุณภาพจริงๆ และเราเป็นสถานที่แห่งเดียวในประเทศไทยที่มี เอ็ม โอ ยู กับกระทรวงศึกษาธิการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราเป็นแห่งแรกและยังคงเป็นแห่งเดียวมาจนถึงทุกวันนี้ นั่นหมายถึงว่ามันจะต้องมีมาตรฐานการเรียนการสอน มีเครื่องชี้วัดและผลสัมฤทธิ์ที่สำคัญก็คือครูฝึกของเราทุกคนต้องผ่านหลักสูตร Probationary Instructor นั่นก็คือหลักสูตรการเตรียมความพร้อมการเป็นครูฝึกยิงปืนในระบบต่อสู้ และครูฝึกทุกคนต้องยิงปืนได้อย่างเชี่ยวชาญทั้งปืนสั้น ออโต้ลูกโม่ ปืนลูกซอง ปืนยาว ถ้าไม่เช่นนั้นไม่มีทางได้ลงไปยืนในแถวของการเป็น Instructor หรอกครับ นอกเหนือไปจากนั้นเรายังเน้นเรื่องของจริยธรรม คุณธรรม การเป็น smart shooter เพราะคนที่ถือปืนไว้ในมือ หรือมีอาวุธปืนในครอบครอง ต้องมีคุณธรรมสูงกว่าปกติ มิฉะนั้นก็จะกลายเป็นสร้างความปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้แก่สังคม อย่างที่เป็นข่าวกันอยู่ในขณะนี้ เมื่อเรียนจบแล้วได้อะไร เป็นคำถามสุดท้าย สิ่งที่ท่านได้ก็คือ รู้ทฤษฎีของปืนลูกซอง ทั้งปืนและกระสุน ในกรอบที่สามารถจะนำเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ สิ่งที่จะได้เป็นประการต่อมาก็คือวุฒิบัตรที่รับรองโดย สาม องค์กร สมาคมยิงปืนทหารและตำรวจแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬายิงปืน จี ที Shooting และสนาม จี ที Shooting Center ท่านยังได้เป็นสมาชิกของสนาม จี ที Shooting Center สอง ปี เราไม่เปิดรับ Walk in เข้ามา เราไม่เปิดรับเป็นรายปีนะครับ แต่เราสงวนสิทธิ์ไว้สำหรับผู้ที่ผ่านการอบรมกับเราเท่านั้น เข้ามาใช้ฟรีครับ เหตุผลก็คือเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง ของเพื่อนร่วมใช้สนาม เพราะนั่นหมายถึงว่าผู้ที่ผ่านหลักสูตรกับเราแล้ว จะรู้กฎความปลอดภัย และมีแนวทางการปฏิบัติเรื่องกฎความปลอดภัยในการใช้สนามในทิศทางเดียวกัน ท่านจะมีสนามที่มีความเป็นส่วนตัวสูง ปลอดภัยสูง ทุกครั้งที่ท่านเข้ามาใช้สนาม ท่าน take care ตัวเองได้เลยครับ ไม่จะเป็นเรื่องชากาแฟขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่ม น้ำเปล่าน้ำอัดลม เปิดตู้เย็น เปิดตู้แช่ บริการตัวเองได้ตลอดเวลาโดยไม่มีข้อจำกัดหรือไม่มี limit เพราะเราถือว่าที่นี่คือบ้านหลังที่สองของทุกคน จี ที Shooting Center คือ Gateway to Save Your Life และพบกันครับวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ใน Combat Shotgun Level หนึ่ง